เฮ้ยเปิดร้านขายขนมครกออนไลน์มาก็หลายเดือนแล้วนะเนี่ยทำไมยอดขายตกลงทุกเดือนเลย หรือว่าสงสัยเรามีระบบทำบัญชีที่ไม่ดีแน่เลย ต้องแก้ปัญหายังไงดีนะเนี่ย อืม
ไม่เป็นไรครับน้องบัว ให้ peakengine โปรแกรมบัญชีออนไลน์ที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรนวัตกรรมแห่งชาติ nia ช่วยสิครับ
ช่วยได้จริงๆเหรอคะ
ได้แน่นอนครับผม
ยังไงอะคะ
ตามผมมาดูเลยดีกว่าครับ
ไปดูกันค่ะ
Peak Engine เป็นโปรแกรมบัญชีออนไลน์อัจฉริยะ ที่ช่วยผู้ประกอบการเตรียมเอกสาร และบันทึกบัญชีโดยอัตโนมัติทำให้ระบบบัญชีมีความแม่นยำและง่ายต่อการใช้งาน ช่วยให้ผู้ใช้บริการจัดการภาษีได้ถูกต้องและประหยัดค่าใช้จ่าย แม้จะเป็นน้องใหม่ในวงการ startup แต่คุณสมบัติเหล่านี้ที่ช่วยพัฒนาระบบการเงินออนไลน์หรือฟินเทคของบ้านเราให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ Peak Engine คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับ 3 จากการประกวดรางวัลนวัตกรรมการออกแบบในโครงการซอฟต์แวร์ดี ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI และยังได้รับเงินทุนจากโครงการคูปองนวัตกรรมอีกด้วย นอกจากนั้นพวกเขายังเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการ startup ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ nia
ก็ทาง nia เนี่ยนะครับได้ช่วย ทาง startup ของเราหลายอย่างมากเลยครับ
อืม
อย่างแรกก็คือที่นั่งครับผมบรรยากาศอะไรอย่างนี้ดีมากครับผม
อืม ทั้งหมดนี้เลยอืม
ใช่ครับและอย่างพอมีอีเวนต์อะไรที่แบบเป็น Startup Thailand เป็นงานต่างๆเนี่ยครับ nia ก็จะ
อืม
ชวนเราไปออกบูธครับซึ่งการออกบูธแต่ละครั้งเราก็จะได้พบเจอโอกาสอะไรใหม่ๆมีทั้งแบบผู้ที่สนใจมาใช้งานมีทั้งผู้สนใจมาร่วมลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เปิดโอกาสต่างๆให้เรามากมายครับ
อืม แล้วเห็นความแตกต่างไหมคะว่าก่อนแล้วก็หลังเนี่ยหลังจากที่ได้มาร่วมมือกันจับมือกันแล้วเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
โอ้อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ อย่างแรกคือสมัยก่อนของเราก็จะทำงานในแบบห้องเล็กๆกันนะครับเป็นเช่าคอนโดอยู่กัน
ค่ะ อืม
พอ NA แบบให้การสนับสนุนแล้วก็มีที่นั่งสมัยก่อนก็เริ่มต้นจาก 2-3 คนครับ ตอนนี้ทีมเราเริ่มขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็
ค่ะ
พอมีที่นั่งตรงนี้ก็ช่วยให้เรา ทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วก็มีเพื่อนๆหลายทีมอะครับเข้ามานั่งร่วมกันอยู่ ก็แบบสามารถคุยปรึกษาหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันได้ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ NIA ก็ยังให้แบบพื้นที่เราแบบของเราโปรแกรมบัญชีครับก็จะมีการจัดสัมมนาทุกเดือนอย่างเงี้ยครับเขาก็จะให้พื้นที่เป็นห้องประชุมข้างบน
อืม ค่ะ
ครับผมให้การสนับสนุนตรงนี้แล้วก็สามารถเชิญลูกค้าหรือผู้ที่จะสนใจใช้โปรแกรมเราขึ้นมาฟังสัมมนาได้
อืม
แนวคิดและนวัตกรรมใหม่ๆจากกลุ่ม startup ยังจำเป็นต้องได้รับการต่อยอดพัฒนาในแนวคิดต่อยอดในเชิงธุรกิจ ซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและ BOI ก็พร้อมจะสนับสนุนเพื่อพัฒนากลุ่ม startup ให้ก้าวเดินต่อไปบนถนนสายนวัตกรรมเช่นนี้